สวัสดีครับ ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปเลขมงคลฮานอยนะครับสำหรับช่องทุกวันคือโอกาส ผมอยากแจ้งก่อนครับนิดนึงก่อนจะเข้าไปดูคลิปข้างในนะครับ ผมอยากแจ้งคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่า ในคลิปของผมนี้นะครับ ทุกๆตัวเลขนะครับ ไม่มีการให้สูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการคิดคำนวณโชว์นะครับ ทุกๆตัวเลขเกิดขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อยากให้เลขมงคลที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นด้วยความมงคลที่เราหยิบจับนำไปใช้ในแต่ละวันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกใจของคุณเอาละครับ ก่อนจะเข้าไปดูของวันนี้ เรามาดูผลของวันที่ 22 ก่อนนะออกมาสดๆร้อนๆได้ไม่นานนะผมอยากจะบอกงี้ครับ ผมจะมีผลฝั่งขวานะครับ แล้วก็เลขดับตรงกลาง เลขดับคือเลขเน่านะ เลขเน่าเลขที่คิดว่าไม่น่าจะออกมาในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับ แล้วก็เขาเรียกไงดี มงคลหลักนะครับ แล้วก็มงคลรองที่ผมนำมาจับคู่นะครับ อย่างช็อตนี้ก็จะเป็น 4 9 แล้วก็ 0 นะ เอาละเรามาดูกันครับ ของเลขมงคลวันที่ 22 นะครับฮานอยพิเศษครับ 40641 เรามาดูสำหรับเลขเน่าก่อนหรือเลขดับก่อนนะครับ 406 ผมบอกว่าดับ 2 สนิทไหมสนิทครับ ทุกหลัก ทุกหลักเลยหน่วย 10 ร้อยดับสนิท 2 นั่นแปลว่าคุณตัดออกไปได้เลยนะเลขมงคลนี้ตัดเลข 2 ออกไปเลยไม่เกิดความมงคลแน่นอนนะและเกิดและเป็นไงเข้าเลยนะเรามาดูครับในส่วนของเลขมงคลที่ผมจับคู่ครับ 06 ครับ 06 ครับ 41 06 41 เกิดอะไรขึ้นครับ 06 ครับ 41 ครับ 06 ครับขอโทษทีครับ แล้วก็ 41 ครับ พิเศษทั้งบนทั้งล่างนะ พิเศษทั้งบนทั้งล่าง ประเดิมชัยมงคลก่อนเลยนะ ประเดิมชัยมงคลก่อนเลยนะด้วยเลขมงคลหลักและเลขมงคลรองที่ประกบคู่เข้ากันนะครับ และถ้ามีดูกันดีๆ มีดูกันดีๆ จับคู่ไปดีๆนะครับ จับคู่ไปดีๆนะ อาจจะได้ 3 ตัวตรงๆ เอาละ เข้าไปได้ 1 ตัวนะครับ เกิดความมงคลแล้วสำหรับผู้ที่เอาไปใช้กับฮานอยพิเศษ มาดูปกติครับฮานอยธรรมดาครับฮานอยธรรมดาเลย 846 ครับ เลขเน่าครับ เป็นไงครับ ดับไปเลยสนิทครับ เลข 2 ปังปุริเย่กันอีกแล้วนะครับ และมาดูฝั่งของเลขมงคลครับ 8 4 6 3 3แม่ติดเบิ้ลมา 8 4 6 3 3 เกิดอะไรขึ้นครับ 4 6 ครับ 4 6 ครับหุย เข้าหมดอ่ะฮานอยมงคลมากๆนะแต่แปลกคลิปผมไม่ค่อยมีคนดูสำหรับ เลขมงคลฮานอยนะเป็นไปได้ ส่งต่อเพื่อนๆนะครับเกิดความมงคลและสิริมงคลให้กับตัวเองนะ33ครับไม่ได้มีอยู่ใน เป้าหมายของผมไว้เลยนะถัดมาครับ VIP 293 เลขดับครับ2ครับหลักร้อยดับสนิทไอ้หลักร้อยโดนครับแล้วก็หลักอื่นดับสนิทถือว่า2ตัวก็เอาไปใช้ได้เกิดผลอยู่นะแล้วก็มาดูเลขของมงคลก็จะเป็น29399นะติดเบิ้ลอีกแล้วนะ29399พอติด3มาผมไม่ได้มี3อยู่ในเอี่ยวเลยนะก็เลยไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่นะมีแต่ผมจับ9นะจับ9นะมาเป็นมงคลรองนะ เอาละ มงคลฮานอยวันที่22ที่ผ่านมาน่าจะเกิดความ มงคลกับใครหลายๆคนยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะ ใคร มงคลใครได้ใครโดนยังไงก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ละวันนี้มาวิเคราะห์ครับ เหมือนเดิม เลข มงคล ฮานอย ประจำวันที่23ครับ06ครับ2565เอาละผมมองไว้อย่างนี้ครับสำหรับมงคลหลักๆเลยผมมอง9ครับ6 4และจบท้ายด้วย3ครับ และมาดูเลขเน่า หรือบางคนมักเรียกว่าเลขดับ หลักหน่วย หลักสิบและหลักร้อย นะผมมอง เลขเน่า นะครับ ไว้ดังนี้ครับเลข7ครับ ผมมอง7ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะ และเลขที่ผมนำมาจับคู่ ลงต่ำไว้เลยครับลงต่ำไว้เลยครับ90ครับ60ครับ40 30ยังคงเอี่ยว0ไว้อยู่นะ91ครับ61ครับ41 31และจบท้ายด้วย92 62 42และ32เอาละครับ เหมือนเช่นอย่างเคยครับแคปได้แคปเก็บไว้เลยครับและบอกต่อกันไปให้เกิดความสิริมงคลให้กับตัวเอง ผมบอกไว้เลยครับ เราต้องเปิดโอกาสกับตัวเองเหมือนชื่อช่องผมนะครับเราวิ่งเข้าหาโอกาสครับแล้วโอกาสจะตอบรับเรา ผมอยากให้ทุกคนเกิดความโชคดีกับตัวเองคนที่ดูคลิปนี้แล้วแชร์ขอให้เกิดความมงคลให้กับตัวเอง นะครับ สำหรับวันนี้ งั้นผมลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สวัสดีครับ